ข้อที่สี่เป็นแบบเศษส่วนเนาะ เอ่อโอ้วิธีทำก็ดูว่าคล้ายๆกันนะเนี่ย เอ่อโจทย์มันบอกว่าหนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์ แล้วก็สองส่วนสองกำลังหนึ่ง สามส่วนสองกำลังสอง สี่ส่วนสองกำลังสามไปเรื่อยๆจนถึงหกส่วนสองกำลังห้า ความหมายคือข้างบนเป็น เอ่ออนุกรมเลขาเป็นเลขคณิตนะฮะส่วนข้างล่างเป็นอนุกรมเลขาคณิตแต่ว่าดันเอาเลขคณิตมาหาเลขาคณิตนะครับเป็นแบบเศษส่วนนะ ขั้นแรกเขาก็บอกว่าให้ x เนี่ยหรือว่า เอส เอ็น เนี่ยเท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนเลยอ่าเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับเป็นขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองให้มองหาอัตราส่วนร่วมเหมือนกันเลยฮะ ซึ่งในที่นี้อัตราส่วนร่วมก็คือหนึ่งส่วนสอง ใช่ป่ะ r ค่า r คือถ้าถ้ามันเป็นตัวข้างบนมันจะไม่ได้เป็นเศษส่วนแต่นี่มันเป็นอยู่ข้างล่างก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ เขาก็เลยเอาอัตราส่วนร่วมคูณตลอดครับผม สงสัยพี่คิดว่าเราจะได้แพทเทิร์นแล้วล่ะก็คือวิธีนี้แหละ นะไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนหรือหรือไม่เป็นเศษส่วนก็ทำได้หมดก็คือเอาอัตราส่วนร่วมเนี่ยหาให้เจอ แล้วก็จับคูณตลอด พอคูณตลอดสิ่งที่จะได้คือตัวแรกจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งนะ สองส่วนสองกำลังสอง สามส่วนสองกำลังสาม สี่ส่วนสองกำลังสี่ไปเรื่อยๆจนถึงหกส่วนสองกำลังหกทีนี้มันจะเกิดคู่แล้วเห็นเปล่า น้องเห็นไอ้นี่คู่นี้ไหม เห็นยัง นี่อันนี้ตัวแรกไม่มีคู่เห็นป่ะหนึ่งส่วนสองกำลังศูนย์ไม่มีคู่แต่ถัดมาปุ๊บมีคู่ทันทีเห็นไหม ตัวนี้มีคู่เห็นป่ะ เห็นไหมตัวนี้มีคู่เห็นป่ะ เนี่ยทุกตัวมีคู่หมดเลยเฉียงเฉียง นะฮะคู่สุดท้ายก็คือ หกส่วนสองกำลังห้ากับ ห้าส่วนสองกำลังห้า ถูกไหมคู่สุดท้าย แล้วก็ตัวท้ายที่ไม่มีคู่คือตัวนี้หกส่วนสองกำลังหก นะครับ ดังนั้นพอมันเป็นคู่อย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเอาหนึ่งมาลบสองเลย ซึ่งก็อยู่ในหน้าถัดไป พัว จับไต่ได้แล้วนะ อ่าพอไม่พอเราเจอคู่อย่างเงี้ยเราจับลบกันเลยใช่ไหม จะได้แค่หนึ่งส่วนสอง อ่ะ <coughs> นี่คือตัวแรกเลขหนึ่งนี่คือตัวแรก ส่วนหกส่วนหกสิบสี่นี่คือตัวท้ายเห็นเปล่า ข้อนี้ถ้าอยากจะเขียนอย่างนี้พี่ก็แนะนำว่าให้ใส่วงเล็บใช่ไหมล่ะ ใส่วงเล็บไป ไหนวะ ถูกไหมฮะใส่วงเล็บไป เห็นไหมฮะใส่วงเล็บอย่างนี้ ของที่ของที่อยู่ในวงเล็บก็คือตัวที่เราจับเป็นคู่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 แบบเฉียงเฉียงอะนะครับ เพราะนั้นก็คิดเลขนะอืม ได้ ก็ออก x เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ครับผม จบ เพราะนั้น ไอ้ที่เราทำเมื่อกี้ สูตรเมื่อกี้ก็ ก็ยังคงใช้ได้อยู่ถูกไหม
แค่มันจะเปลี่ยนรูปแบบไป
ใช่แค่มันเป็นเศษส่วนถูกป่ะอืม มันก็ยังคงใช้ได้อยู่ ได้แล้ว มีความสุข
ล่าสุด ล่าสุดเห็นใน